ไม่ได้หรอก เม็กไปช่วยดันไปลูกดัน ดันแล้วดัน มือ เบาๆ
อะไรเก็บกองลองเลย
อันตรายหรือเปล่า เทนั่นเลยไม่ต้องนู่นหรอกเออ ไปเลย ได้แท้ๆนูหอยสไตรกี นี่ขนาดปุ๋ยเบาได้นี่ ปกติ เอ้ไม่ไปทางนี้มาได้เหรอ ไม่ได้หรอกวัด
อันตอนเริ่มได้
ระวังนะ ปล่อยระวัง นู่นหอยก็ได้นู่นหอยนะ วาดไปแล้วแล้ว พอแล้ว เตะจ้าหน่อยก็ได้โต บ้านเต้ธนหกเลย จ่ายน้อย โอ้ บ้านเต้ไปจ่านู่นแหละ
นี่จุด
นู่นหอยพอพอแล้ว บ้านเต้มันไม่ได้หรอกลูก ดับก่อน
ไรก็มาหมดเลย
ดับก่อน จะแถวนู่นหอยโอ้ยบ้านเต้
ฮะ
นึกว่าแสดงคำกับแสดงแค่ตัวแสดงแค่ตัว
เฮ้ยปรับเวียถ้า นางกายพลือตรนแตกเยี่ยมยอม
ไอ้ดันทำไมลูกมันสูงมากเว้ยมันจนทุรามอันตราย
ใส่นานีทำไม ใส่นานี่ไปได้ไม่ใช่ใครใส่นานี่บ่
เดี๋ยวจะโทรถามว่าให้ลงนาไหนเอง
เออ
แล้วยังจับกี่
วิอันตรายอ่ะเองจะไปเสี่ยงอะไรกันมากมายขนาดนี้เอง แม่นน่ะ
ถอยลงไปแล้วก็ก้อยลงก่อน โอ้ยกายพลือเลยว่ะ
อนุสรายกีมันน่ะ นั่นแหละ
ใครใส่นานั่นเลย
ไม่ต้องเสี่ยงหรอกเวียกระปู้หรอกแต่อันตรายจะตาย
ถอยตัวบะมาดีบ้านมาถอยตัว
เฮ้ย
มันให้เต้
เส้นหนึ่งกัด
เย้ไปประมาณไม่ได้นะชีวิตเรานะ เรื่องมันเตะเนี่ยจะเรื่องทำงานเป็นนี้ไอ้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายทำไมอ่ะ
มันถอยไม่ได้เลยมันขึ้นไม่ได้อีกแล้วเนาะ
ก็หน่อย เอาเท่าที่ได้มันตัวนี้บรากมาใครกองเต้เขาไม่ได้คุ้มครองชีวิตเราด้วยนี่ โยแต่พอสมควรบ้าตัวบุกลาย สิกระปั้วน้ำหนัก อ๋อสวัสดีโจ เออสำนักห้อย ไอ้เมื่อไปจรังโจทย์ลัง
บ่ไตรมีตื้อได้เนาะ
เต้มันเต้อันตราย
เออจะต้องเปียเฮ้ย
พี่เอ๋ยเดินจะฟัง
มันมันคือใจคือไทยจ้ะ
โน
เนาะบะหน้าบะน้อยหมดเฮ้ย
ว่าถ้าพอดสนะตอนเวลาเนี่ย
มันลง มันบะตร
มันมันมันรับอะไรแต่มันตลบเนาะ
อืม
เอาตัวลงถ้วยจะนากันเนี่ย
หาว่าไอ้ตัวกายมันแค่ตาเจ้าสิ
เต้เต้ปนห้อยเอาเอาเอาเททนุนนาเขาเหมือนกันนั่นแหละ นี่สไตล์กินอะไรสไตล์ไปกี่มัน
นี่กินมันไว้จะเรน
ได้ห้อยแต่มันจะแต่ยังก็ต้อง เทบางส่วนออกจากรถยิงซ้อน
เออนูกาพลือบานตรงแต่นะ
แท็กระวังนะใช่ไง
ហើយទៅមានក្បាលវាទីមួយនេះ
เออนุ่งหอยมันทา ค่อยๆเด้อ คุยๆเด้อ หนุ่มค่อยค่อยอ่ะ ค่อยๆ กระบาลเวียนนะมือกระบาลพัง พายตัวติด พาไปเลย
เฮ้ยเยอะไปที่น้ำใจ นี่ลงปันพี่น้องสระ เอาไปเอาพอ เอามันไก่ปลื้มไม่แน่นรู้นะ คือหนอ
โอ้ อันตรายพัง ก็จะเสรนี่เจ้า
นี่ร้อนไหม
อันตรายมากจอมเคยเตะบ่มัน เพราะมันโยกโอ้ไปเองเนาะ ต้องระมัดระวังเจ้าจรังพัง อยู่โมบ้านแต่หนูจะหนู จอยน้องบ้านแต่ว่าไอ้ละนาแปลงนั้น โจดจะโจดพังตรอ สุบตังเส้นทางชงายพัง มุกเปียมาแทงน้ำหมู นอใส่หมวกลูกมันจะได้ร้อน กระดาวพังอ่ะเธอคามันเปียกหมูเปียโอย
บ้างไหม
เนี่ยแดดกำลังแรงสิบนาฬิกาเนี่ยสิบเอ็ดนาฬิกาไปยันบ่ายสามบ่ายสองนี่แหละ แดดร้อนจัดน่ะ เพชรหลังใหม่เงียบหลัง
แต่การน้ำเฮ้ย
ขาดไปไหนเลย
เออมันต้องขาดนะ
เออบ่มันเป็นไอเริ่มรู้จี นู่นน่ากายตัวใครเนาะ
แต่กับยศมาออกให้เป็นช่องทางให้หน่อยก็ไม่ได้
ทำนานู่จอตรอ
น้ำจอยเนาะ
โน่ก็วิยมนู่นู่วิกัดตัวตรอ
ไอ้หนู
อืม
อ้าว มูห้อยหนู วัดหนู ไปลงนู่นเลย
แบบนี้ต้น
เออถ้าไปตรงนั้นได้มันไม่เป็นไรหรอก เสียบเลียตามอยู่ตบแต่งนะ
ซีเรียนแค่
รุ่นวุ้ยพองกระเดา
แค่บัดเลียว
อันตรายทำงานต้องระวังนะลูกอย่าไปอะไร ประมาทไม่ได้เด้อ มันไม่มีอะไรกันชีวิตเราได้หรอกบำตัวเองมันประกันตัวเอง เขาแค่จ้างเราให้มันลงอันนั้น ก็จบไอเราก็ต้องดูแลตัวเองเด้อปรับโอย หลักประกันสุขภาพเราต้องมาอันดับหนึ่ง เบาๆก็ได้ มันแรงจังอ่ะ ไม่ได้นะทำงานอย่าคึกคะนองมันไม่ใช่รถแข่ง ถึงเธอการยังต้อง มีสติ เย้ ตีให้ตายไปเลย
ตัวรุ่ยนะปะเนี่ย
วัดมนุษย์ไปได้ไหมแค่นี้บ้านนะ
นั่นน่ะ
มันบ้านแต่ตรงนะ กัดอยู่ก็ได้
วิ่งไป โอ้ยแต่เองนะ โอ้ย
ไปทำงานได้แล้ว ดูเบอร์
มันก็บอก
นายไปปลูกข้าวไปเรื่อย
ไอ้กระดับปั๊มห้องมันปั๊มเบ
มากระดับเป็นเรื่องแม่เลย
เน่น
บอกกระดับต้นนะน้อง
ตัวนะ
บอกกระดับพ่อบานจอดแต่ตร มวยตะบงดิ
เออ
โอ้อันตรายมากเลยวะ
นี่มันเคลียร์ว่ะ
คุยๆไปเสน่ห์
จะแมวมูตอนนี้อีกที
เออ
กระเดาเลย
เธอเธอเธอครับเธอ
แต่เองเต้าถาตุมดาลาน
ต้นเลย
เต้าจ้ะ
ก็ว่าอยู่ตรงจุดสี่บาทเอง
แต่คนในตัวเพียแต่เองเนาะ
พัดลมมันต้องเบอร์เลยพัดลมมันต้องหาย
เจมเจโม
บ้าเบอร์เต้ลุงเดี๋ยวไปแป๊บเดียว
โอ้
นักย่อยที่มาลองห้อง
มีมันบอลทองทอง
เอออันนี้ตาม
เดี๋ยวเขามาคิดตังค์เอาที่นี่เอานี่ก่อน
กี่พก
ฮะ
ทองหมด
ยังทักไปถ้ามีอะไรเพิ่มเติม โอ้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เราแย่น่าหนึ่งสุวรรณ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ้าบิดปุ้ยนะมันรถนี่
ติดต่อได้ที่
รถตลับ
นี่
รถตรอบ ที่งานรถตรอบ
ไป ใจหายหมดเลยเมื่อกี้น่ะเราเงียบมัน
เมื่อวานเมื่อวานตกหลุมมันนี่ตกทาง
เมื่อวาน
อันนี้หนัก
เออบินซาตเล็กกันโลกงั้น
เออ ถ้าน้ำมา <coughs> ไปแล้ว ไอ้เมื่อกี้น้ำหกหรือเปล่าแท็ก ฮะ มันตึงปุ๊บอ่ะมันตึงปุ๊บนะ ฮะ น้ำมีพอกินไหมนั่นน่ะ น้ำมีพอกินไหม ดูสิ ดูตาดูหน่อย เออมันไม่หกหรอเมื่อกี้มันตกมานะ
เครื่องเต็มเบรก
ใช่ บุพอแล้วมันตกโอเคโอ้ย มันไม่แตกเนาะ สุดยอดเลย แต่ยายชูคนเจ้าให้ไปก่อนน้องมืออันนี้ที่ให้โอเคแค่นี้เด้อเดี๋ยวไปตูมก่อน